ครับ BTC เช้าวันนี้นะครับเนาะก็วันนี้ก็มีการดีดขึ้นนะครับ ปรับตัวขึ้นนะครับเนาะแต่ยังอยู่ในกรอบ channel นี้นะฮะนะอยู่ที่ สองหมื่นหกร้อย นะฮะสองหมื่นหกร้อย แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ สองหมื่นสามร้อย นะครับเนาะก็ยัง sideway ในกรอบนี้นะครับเป็นการรอข่าวก็ยังรอข่าวในค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีช่วงเวลาหนึ่งทุ่มนะครับเนาะจะมีข่าวแล้วก็กรอบในช่วงนี้หกโมงก็มีข่าวตั้งแต่หกโมงเป็นต้นไปนะครับราคาอาจจะผันผวนในช่วงนี้เนาะแล้วก็ตีหนึ่งอีกทีนะครับตีหนึ่งก็จะมีช่วงนี้นะครับแล้วก็ตีหนึ่งครึ่งอีกทีหนึ่ง เอฟ โอ เอ็ม ซี โอ้โหมารัวๆนะครับเนาะคืนนี้ก็จับตาดูกันให้ดีนะครับเนาะเตรียมกาแฟไว้ให้ดีนะครับเนาะชาวนักเทรดทุกคนนะครับเนาะก็วันนี้ BTC ของเราถ้าทั้งวันนี้นะครับอาจจะมีการเนี่ยขยับกันอยู่ในช่วงนี้ครับเนาะทั้งวันเนี่ยอาจจะสวิงสวิงในกรอบนี้ไปก่อนนะครับเนาะก็ตอนนี้มันอยู่จุดกึ่งกลางเลยเราก็ไม่รู้จะเล่นยังไงดีเนาะเพราะว่าถ้าจะเข้าใช่ไหม เอาตรงนี้ก่อนอ่ะเนี่ยสองหมื่นหกร้อยเจ็ดร้อยเนี่ยถึงแปดร้อยเนี่ยถ้ามันไม่ผ่านเราก็ short มาก่อนเพราะว่ายังไงมันต้องสวิงอยู่ในกรอบนี้ก่อนเนาะขึ้นไปปึ้งอาจจะลงมาปึ้งพักฐานแล้วก็ไปต่ออะไรเงี้ยอ่ามันอาจจะอยู่ในกรอบนี้เนาะแต่ถ้าใครจะตอนนี้มันยืนเหนือตรงนี้ได้ละ เอาเป็นว่าถ้ามันยืนทะลุอ่าสองหมื่นห้าร้อยเราก็พิจารณา L ขึ้นไปก่อนนะครับนี่ตอนนี้ก็ยืนได้แล้วเนาะอ่าเดี๋ยวมันก็ต้องกลับขึ้นไป test แถวนี้แล้วก็อาจจะย่อลงมาเนี่ยเพราะว่ามันต้อง sideway ในกรอบวันนี้ต้อง sideway ไปก่อนนะครับเนาะอ่า เดี๋ยวช่วงใกล้ๆค่ำๆเนี่ยมันจะเริ่มมีการลากขึ้นลากลงแล้วมีการสวิงของราคานะครับอ่ะแล้วเรามาดูในส่วนของดอลลาร์ดอลลาร์ตอนนี้นะเมื่อวานนี้ข่าวน่าจะเป็นผลดีต่อดอลลาร์นะครับก็เลยดีดตัวขึ้นแรงๆเลยแต่ก็ยังไงก็ไม่ผ่านนะใน channel นี้นะสุดท้ายก็ ไม่ผ่านต้านนี้แล้วก็ตกลงมาอีกทีนะเนาะก็ดอลลาร์ตอนนี้ก็ แนวโน้มหลุดมาแล้วนะ อ่า หลุดตอนนี้ไม่รู้ว่าจะ sideway ออกข้างหรือเปล่านะครับเนาะสำหรับดอลลาร์นะถ้ามัน sideway ออกข้างนี้ก็อันตรายอยู่นะครับเออเกิดคืนนี้อาจจะเบรกขึ้นได้เลยถ้าผลมันออกมาดีต่อดอลลาร์เนาะเออ ก็เสียวๆอยู่ครับวันนี้เนาะใครยังไม่ไหวก็ทับมือไว้ก่อนนะครับเนาะอ่ะแล้วก็ตอนนี้ครับผมได้เป็น partner กับทาง Bybit นะครับก็ใครที่ยังไม่มีบัญชีบัญชีของ Bybit ก็สามารถมาสมัครเทรดด้วยกันได้นะครับเนาะก็จะได้เข้ากลุ่มใน commu ของเรานะครับเนาะแล้วก็มีการวิเคราะห์แนวโน้มราคาอัปเดตให้ทุกวันนะครับในกลุ่มนี้นะครับเนาะก็มีหลายเหรียญมีเหรียญตัวอื่นนะครับเนาะแล้วก็ตอนนี้มีกิจกรรมมากมายครับทาง Bybit มีการแข่งเทรด future นะครับนะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบเอ็ดนะครับเนาะก็ pool เงินรางวัล รายวันนะ ห้าพัน ยู เอส ดี ที นะครับเนาะแต่รวมแล้ว ห้าหมื่น ยู เอส ดี ที นะครับเนาะอ่าเมื่อวานผมก็ไปแข่งมาเนาะ rank ที่แปดร้อยนะครับนะอ่า ก็ใครที่สนใจก็มาเข้าร่วมได้นะครับเนาะในกลุ่มของเราเนาะก็เปิดเทรดกับเราก็เหมือนเราเปิดเทรดสมัคร Exchange ทั่วไปนะครับแล้วเราก็ฝากเงินเข้ามาเทรดปกตินะครับเนาะก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายแถม ถ้าอยู่ในกลุ่ม commu ของผมนะอีกหน่อยเขามีรางวัลมีกิจกรรมมีเทศกาลหรือมีอะไรก็เราจะได้อัปเดตเป็นที่แรก ๆเลยนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติอ่ะมีการแข่งขันขึ้นมาภายใน commu เราก็สามารถทำได้นะครับเนาะก็ยินดีนะครับเนาะใครที่เห็นคลิปนี้แล้วเห็นโอกาสก็สามารถเข้ามาร่วมได้นะครับอ่ะ แล้วตอนนี้ก็ยังมีกิจกรรมของนี่ไง dot dot week นะอ่าตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่เจ็ดนะครับเจ็ดพฤศจิกายนนะครับเนาะก็เข้ามาร่วมได้นะครับใน commu ของเรานะครับเนาะก็เทรดเหรียญ DOT นะครับแล้วก็มีโอกาสลุ้นรับโบนัส ห้าสิบ ยู เอส ดี ที นะครับเนาะก็ใครได้ไปก็ฟรีนะครับเนาะแค่มาเข้าร่วมเราก็มีโอกาสได้ลุ้นรับฟรีละถ้าได้ไปก็ไปต่อยอดต่ออ่ะ เออ ก็เป็นสิทธิ์ที่ได้ฟรี แล้วก็ใครสมัครผ่านลิงก์ของผมก็ได้ฟรี ก็ได้ สามสิบ ยู เอส ดี ที เนาะ เออ ก็รวมๆแล้วถ้าเราได้จากดอทด้วยกิจกรรมของ Dot Week แล้วก็สมัครผ่านลิงก์ผมก็รวมๆแล้วก็ แปดสิบ ยู เอส แล้วนะ เออ ก็ล่อไป สามพัน กว่าแล้วนะครับเนาะ บางคนก็ไปต่อยอดไป สามหมื่น สามแสน ต่อไปนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเนาะ ก็ยังไงก็ลิงก์อยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะครับ ลิงก์กลุ่มนะ ทักเข้ามาได้เนาะ แล้วก็ เข้ามาในกลุ่มคอมมูของเรานะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ